สเตนซับพ่อแม่พี่น้องสเตนซับออกอีกแล้วเขาได้หนึ่งดอกงามๆเลยแบบนี้เห็นปะอืมหวาน ดอกน้อยๆนะจ๊ะ งามๆเลย พุดอีกดอกหนึ่ง มันมาตุกปุมาอยู่นะ นี่ไหม อืมนะเห็ด กำลังอวบๆ โอ้ยหมุนป้าเขาหมอดอกนี่นะจ๊ะน้อง ดอกงามงาม มันห้อยคนมาตัดเอาแล้วแต่ว่าเขาก็ได้ดอกงามอยู่ ดอกงามๆพ่อแม่พี่น้อง ป๊าด งามครับ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดมานลายตะกร้าขาดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง บ่รอด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ Thai Udon in Norway plukka sopp igjen.
เอกกี้แอนเราเราเข้าป่าอีกแล้วนะคะวันนี้หลังจากที่เลิกงานตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะคะ เราก็ลองเข้าป่าดูว่าจะมีเห็ดหรือเปล่าอากาศช่วงบ่ายๆนี่ร้อนแต่ตอนนี้เริ่มเย็นเราใส่ชุดมาน้อยนะคะรู้สึกว่าเย็นๆแต่เราต้องเดินค่ะเดินเดินเดี๋ยวมันก็อุ่นเองเดี๋ยวพาไปดูเห็ดกันจ้าว่ามีเห็ดหรือเปล่าตามไปเลยค่ะ
Det,
ฮะ
det.
โอ้เห็นแล้วเราพี่น้องพี่น้องเห็ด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 เอ้า อือ โอ้เห็ดหน่อย ลมลมพ่อแม่พี่น้องมั้ง ตอนนี้ลมลมเพราะวัน ตอนกลางวันก็ลมแต่ว่ามันร้อน เนาะ
Er det Kentalen?
อืมอืมเห็ดมันปูดอกออกมานี่จ้ะดอกน้อยๆเก็บดอกใหญ่มันเก็บดอกนั้นสิครับดอกใหญ่มากเลยนี่เห็นไหมนี่ เก็บเลย
Mamma?
เยอะ อือ เก็บเลยครับ เยอะ เนี่ยมาเซเว่นแต่เล็ก โอ้พ่อแม่น้อง ดอกงามงาม บ่เฮาเฮาเลือกเอาดอกใหญ่ๆแล้วจะดอกน้อยๆ เฮาบ่เอาดอกน้อยกว่านี้เฮาบ่เอาเฮาเอาดอกใหญ่ใหญ่กว่าหมู่ นี่จ้ะ หืม Ja. Har du det? Hvordan vet du det? Hvordan vet du? อ๋อ เจอ เจอฝรั่งมาเก็บแคนตาแลนแล้วจ้ะ อืม อืมเพิ่น ฝรั่งก็กินอยู่แคนตาแลน บัดนี้เขาเฮามาถึงหม่องนี้ก่อน อืม อืม เขามาเก็บแคนตาแลนแล้วจ้ะ พ่อมาพี่น้อง เต็ม เหลืองเต็มเลย Hallo!
Hei.
Plukker dere sopp?
Hæ?
Plukker sopp?
Eh, jeg bare kikker litt i den.
Ja, her er masse kantarell hvis dere vil.
Ja, jeg ser det. Har de boks?
Ja?
Ja.
Det er her masse. Bare.
Ok, ta litt tid for de voksne. De sånn små her.
Ja. Ja. Sånn. Vi plukker bare litt noe stor.
Ja.
Sånn. เห็ดผึ้งหวานอีกดอกหนึงเนาะจ้ะงามงามงามหน่อยๆอุ้ย stensopp พ่อแม่พี่น้อง stensopp ออกอีกแล้วเขาได้หนึ่งดอกงามๆเลยบัดนี้เห็นบ่อืมเห็นดอกนี่บ่งามงามนี่อีกดอกหนึ่งดอกหนึ่งตะปุตะปิอยู่นี่โอ้ยดอกนี่มันเน่าไหมมันเปียกถือกน้ำมันก็แห้งแห้งแข็งแข็งมันเป็นจังไดนุ่มๆลุ้นกันเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเห็ดถือฝนเห็ดถือฝนก็สินุ่มๆจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ
Ja.
โอ้ข้าน่ะสิบกเหรอเกิดละโอ้ดิ
Gammel? Hæ?
เห็นตะลัง
Ikke samme, da.
เราเห็นเห็ดเห็ดผึ้งหวานดอกน้อยๆนะจ๊ะงามๆเลยพุดอีกดอกหนึ่งมันมาตะปุมาอยู่นี่เห็นไหมนะสองดอกแล้วจ้ะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปงามๆเขาก่อนตัดขาเห็ดกำลังอวบๆกำลังสิย่างกายพ่อแม่พี่น้องมันก็อยู่นี่อยู่ตุปุอยู่นี่เห็นบ่เห็นบ่นี่เห็นบ่ตุปุอยู่ดอกเห็ดพริกพริกเห็ดดอกเห็ดพริกไทยว่าซั่นหมู่ว่าเห็ดพริกไทยว่าซั่นว่าเฮาก็เก็บไปเก็บไปฝากหมู่เนาะจ้ะเนาะปีกายนี่ก็ได้เรียนรู้ใหม่เนาะจ้ะว่าเห็ดเห็ดอันเห็ดมะนาวปีนี้ได้เรียนรู้เห็ดพริกไทยจ้ะเฮามาเจอพอดีเฮาก็ถามหมู่ถามหมู่เอาเนาะลองดูตัดขาเห็ดตัดขาเห็ดพริกไทยให้เบิ่ง มื้อนี้อากาศสิบแปดองศาเนาะจ้ะเนาะ ตอนกลางวันก็เทิงร้อนเทิงหนาว แล้วตอนเช้าฝนตก ตอนแลงมาตอนนี้ก็เริ่มเย็นจักหน่อยแล้วพระอาทิตย์ตกเราใส่เสื้อมาหน่อยหน่อยหนึ่ง ก็เลยบ่แน่ใจว่ามันสิเดินหลายบ่ เมื่อกี้ก็เจอฝรั่งผัวเมียมาอยู่จ้ะ ฝรั่งผัวเมียมาเก็บเห็ด เก็บเห็ดสเตนซอบบ่ได้ว่าซั่น วันนี้เรา เราก็เข้าป่าทางนี้มาเนาะ เขาก็เลยเขาก็เลยออกไปเราก็บอกอยู่ว่าให้เก็บ เพิ่นบ่เก็บนะ เก็บเห็ดตอนค่ำเนาะจ้ะเนาะ เก็บเห็ดตอนค่ำมันก็สิเริ่มมืดแล้ว มันก็สิเริ่มวนออกแล้วจ้ะ วนออก พอได้ออกกำลัง โอ้ยเห็นว่าเขามา ห้อยตัดขาห้อยเขาตัดขา ดอกใหญ่ๆไปเบิ่งดอกให้มันหลงเหลือเนาะ น่าสิหลงเหลือให้เฮาอยู่ จักดอกสองดอก ไปหาจ้ะขยันหาก็ขยันได้ล่ะไป ย่างขยันย่าง มาเก็บเห็ดพ่อแม่พี่น้องมึงแต่ว่าเฮาก็ได้อยู่ดิดอกหนึ่งเห็นบ่ โอ้ยเฮาหมุนป่าเขามาเอาดอกนี้เนาะจ้ะนึง ดอกงามงาม มันห้อยคนมาตัดเอาแล้วแต่ว่าเฮาก็ได้ดอกงามอยู่ มึงตรงนั้นก็เห็ดแคนตาแลนนะจ๊ะนะแคนตาแลน ได้บ่แคนตาแลนบ่ ป่านี่หม้องนี้มัน เห็ดหลาย แคนตาแลน เห็ดมันปูก็ได้จ้ะ เห็ดผึ้ง ผึ้งหวานเฮาก็ได้หม้องเดียวกัน นี่นี่แม่นเห็ดก่อเห็ดหน้าแหล่เนาะจ้ะเนาะ นี่ เห็นบ่ ก่อเห็ดหน้าแหล่จะกำลังออกดอกงามงามมึงดู ดอกงามงามพ่อแม่พี่น้องมึง ป๊าด งามคัก พ่อแม่พี่น้อง เก็บเห็ดก็ได้เห็ดละจ้ะเออ ดอกงามบ่ เห็นนะ นี่จ้ะสองดอกพี่น้องเน่าแล้วดอกนี้มันเน่ามาเสียดายเนาะ
หวานทำไม
ได้อยู่หนึ่งดอกจ้ะ ปกติมันหลายได้หมองนี่แต่ว่ามื้อนี้มันบ่ออกมันได้ดอกเดียวไหม เห็นไหม ตัดขาดอกนี้ก่อนจ้ะ ขึ้นมอส มันขึ้นข้างมอส มันก็เลยมอสพันขามัน มันดูฝุ่น จ้ะงามงามดอกนี้ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดมาหลายตะกร้าขาดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง บ่รอดตะกูบ่รอดฤดูกาลแล้วจ้ะตะกร้าขาดโอ้ย เฮาเข้าป่ามื้อนี้เนาะหลังเลิกงานเนาะจ้ะเนาะก็ได้ เห็ด พริกไทย pepperriska ว่าซั่นหมู่ว่าเห็ดพริกไทย ได้หนึ่งแกงแล้วจ้ะเนาะเฮาบ่กินจ้ะเดี๋ยวไปฝากหมู่อันนี้อันนี้เฮาบ่กินนะจ้ะไปฝากหมู่ แต่ว่าตะกร้านี่เฮาว่าสิเอาไหม <laughs> ตะกร้าขาดแล้วพี่น้อง <laughs> เห็ดมาเห็ดมันปูกับเห็ดอันผึ้งหวานกับเห็ดอัน ก่อเห็ดตาแหล่เนาะจ้ะเนาะ ตะกร้าขาดหมดแล้วเบิดต้องใส่ถุงแล้วค่ะ <laughs> เบิดสภาพตะกร้าบ่รอดฤดูกาลจ้ะเห็ดเฮาตะกร้าเห็ดเฮา โอ้ยเอ้ย <laughs> ตก <laughs> เอาใส่ถุงกลับบ้านจ้ะบ่ไหว ให้ถุงเมียบ้านจ้ะ
Stopp
ยาสต็อกจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะมื้อนี้เก็บเห็ดตะกร้าขาดจ้ะโอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย